สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้นักเรียนมาเจอกับคุณครูนะคะ ได้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ร่างกายของเรานะคะ มนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตเนี่ยจึงจะต้องมีการเจริญเติบโต เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะคะ การเจริญเติบโตก็คือการเปลี่ยนแปลงทางด้าน ร่างกายนะคะ จากวัยทารกไปสู่วัยรุ่นนะคะ ไปสู่วัยผู้ใหญ่นะคะ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งในแต่ละช่วงวัยเนี่ยก็จะมีขนาดร่างกายที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็มีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ ซึ่งเพศหญิงและเพศชายเนี่ยก็อาจจะมีน้ำหนักส่วนสูงที่แตกต่างกันไปตามเกณฑ์นะคะ นักเรียนสามารถดูได้ในหน้าที่ 17 นะคะ ต่อไปนะคะ การเจริญเติบโตของร่างกายเรานะคะ สามารถแบ่งออกเป็นช่วงวัยต่างๆนะคะ ได้หลายช่วงวัยด้วยกัน มาดูช่วงวัยแรกเลยนะคะ เป็นวัยเด็ก ในวัยเด็กนะคะ คุณครูจะเริ่มจากวัยระยะก่อนเกิดนะคะ ก่อนเกิดก็คือระยะที่หนูยังอยู่ในท้องคุณแม่นะคะ อาจจะเป็นในระยะของ 0-9 เดือนนะคะ บางคนอาจจะอยู่ถึง 10 เดือนด้วยซ้ำนะคะ แต่ถ้าผ่าคลอดเนี่ย 9 เดือนคุณหมอก็ให้ผ่าได้แล้วนะคะ ซึ่งโครงสร้างร่างกายนะคะ โครงสร้างร่างกายและอวัยวะต่างๆ ในช่วง นี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มก่อตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็วัยก่อนเกิดเนี่ยถือได้ว่าเป็นวัยที่มีพัฒนาการที่เร็วที่สุดนะคะ เมื่อเทียบกับวัยอื่นๆ แล้วก็มีความไวต่อผลกระทบจากสิ่งแวดล้อม ซึ่งนักเรียนคงจะเคยได้ยินว่าถ้าเกิดคุณแม่ทานอะไรเข้าไป ลูกก็จะได้รับสิ่งนั้นใช่ไหมคะ หรือคุณแม่เสียใจเนี่ยเด็กในท้องนะคะ ทารกในครรภ์ก็ เสียใจไปด้วยใช่ไหมคะ นั่นก็คือผลกระทบนะคะ จากสิ่งแวดล้อมนั่นเอง ต่อไปนะคะวัยทารก วัยทารกก็จะอยู่ในช่วงประมาณ 0-1 ปีนะคะ 0-1 ปีเนี่ยยังถือว่าเป็นวัยทารกหรือวัยเบบีอยู่นะคะ ซึ่งในระยะนี้เนี่ยฟันน้ำนมก็จะเริ่มขึ้นนะคะ ช่วงประมาณ 5-6 เดือนนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะขึ้นก่อนหน้านี้ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ผิวหนังของวัยทารกเนี่ยจะมีลักษณะที่อ่อนนุ่มนะคะ และส่วนใหญ่ก็จะมีสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีกล้ามเนื้อที่น้อยนะคะ เด็กในวัยทารกเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อที่น้อย แล้วก็สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวได้ไม่ค่อยดีนักนะคะ แขนขาของเขาเนี่ยจะสั้นแล้วก็งอนะคะ อยู่เกือบตลอดเวลาเลยนะคะ ต่อไปนะคะ วัยก่อนเรียน วัยก่อนเรียนจะเป็นในช่วงของวัย 1-6 ปีนะคะ ในวัย 1-6 ปีก็คือช่วงอายุ 1 ขวบใช่ไหมคะ ไปจนถึงช่วงประมาณอนุบาลนะคะ ช่วงนี้เนี่ยรูปร่างของนักเรียนเองเนี่ยก็จะค่อยๆยืดนะคะ ใบหน้าและศีรษะก็อาจจะเล็กลงนะคะ จากวัยทารกเนี่ยจะมีศีรษะที่โตกว่านี้ใช่ไหมคะ พอหนูเข้าวัยก่อนเรียนเนี่ยศีรษะก็จะเล็กลงนะคะ เมื่อเทียบกับขนาดตัวนะคะ ความสูงในวัยนี้เนี่ยเฉลี่ยแล้วนะคะ จะเพิ่มขึ้นประมาณปีละ 7.5 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็แขนขาลำตัวและคอก็จะเรียวยาวขึ้นนะคะ อกไหล่จะกว้างนะคะ จะมีเท้าที่ใหญ่แล้วก็แข็งแรงขึ้น ต่อไปก็เป็นวัยเรียนนะคะ วัยเรียนอยู่ในช่วงอายุ 7-12 ปีนะช่วงประมาณ ชั้นป.1 นะ 12 ปีก็จะอยู่ในช่วงประมาณชั้นป.6 นะคะ วัยเรียนก็คือช่วงประมาณป.1 ถึงป.6 นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนฟันน้ำนมก็จะเริ่มหลุดไปแล้วนะคะ ก็จะมีฟันแท้งอกออกมาแทนที่ ส่วนสูงของเด็กในวัยเรียนนะคะ จะเพิ่มขึ้นปีละประมาณ 4-5 เซนติเมตรต่อปีนะคะ และน้ำหนักก็จะเพิ่มประมาณ 2-3 กิโลกรัมนะคะ ช่วงวัยรุ่นจะอยู่ในช่วงอายุประมาณ 13-19 ปีนะคะ หลังจากที่นักเรียนจบป.6 ไปเนี่ย นักเรียนก็จะเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้วนะคะ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยผู้ชายนะคะก็เริ่มจะมีหนวดเครานะคะ จะมีเสียงที่ห้าวขึ้นนะคะ จะมีเสียงที่แตกหนุ่มนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนเตรียมตัวไว้เลยนะคะ ว่าเรื่องนี้คือเรื่องธรรมชาติที่ทุกคนจะต้องเป็นกันนะคะ ในช่วงแรกเนี่ยผู้หญิงก็จะมีน้ำหนักส่วนสูงที่มากกว่าผู้ชายนะคะ และผู้หญิงก็จะเริ่มมีประจำเดือนนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเริ่มมีประจำเดือนตั้งแต่ป.4 ป.5 ป.6 แล้วนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ ประจำเดือนผู้ชายมีได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ประจำเดือนเนี่ยมีเฉพาะผู้หญิงนะคะ จะมีทุกๆเดือนนะคะ บางคนก็อาจจะมี 3-7 วันนะคะ ต่อไปแขนขาที่ยาวขึ้นนะคะ แขนขาที่ยาวขึ้นในช่วงนี้เนี่ย ในช่วง 13-19 ปีก็เป็นช่วงม.1 นะคะ หรือตอนจบม.6 ไปแล้วนะคะ จะมีรูปร่างที่ยาวสูงขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเข้าสู่วัยผู้ใหญ่นะคะ ในวัยผู้ใหญ่จะอยู่ในช่วงอายุประมาณ 20-39 ปี ก็อาจจะอยู่ในช่วงของ นักเรียนนะคะ นักศึกษาปี 2 เป็นต้นไปนะคะ ในช่วงนี้ผู้ชายจะมีไหล่ที่กว้างนะคะ ขนาดของต้นแขนก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ต้นแขนก็จะใหญ่นะคะ บางคนถ้าออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อก็จะมีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้นมาได้ในช่วงนี้นะคะ เพศชายและเพศหญิงเนี่ยจะมีพัฒนาการ ร่างกายที่โตเต็มที่นะคะ สมวัยตนเองนะคะ ส่วนเพศหญิงก็จะมีเต้านมและก็สะโพกที่เจริญเติบโตเต็มที่นะคะ ต่อไปคือช่วงวัยกลางคนนะคะ ในช่วงวัยกลางคนนี้จะอยู่ในช่วงอายุนะคะ 40-59 ปี ผิวเนี่ยก็จะเริ่มไม่เต่งตึงเท่ากับวัยรุ่น วัยเด็ก หรือวัยหนุ่มสาวแล้วนะคะ เพราะว่าผิวหนังมันขาดอะไรคะ คอลลาเจนนั่นเองนะคะ ในช่วงวัยกลางคนเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวที่เริ่มช้าลงนะคะ น้ำหนักตัวก็จะเพิ่มขึ้นได้ง่ายนะคะ สายตาก็เริ่มที่จะยาวนะคะ จากเด็กๆบางคนใส่แว่นสายตาสั้นนะคะ ในช่วงวัยกลางคนเนี่ยจะมีความเสี่ยงในสายตาที่ยาวขึ้นนะคะ หูก็อาจจะเริ่มตึงขึ้นนะคะ แล้วก็จะเริ่มมีเส้นผมเป็นสีขาวที่เราเรียกว่าผมหงอกนะคะ ช่วงวัยสูงอายุหรือผู้สูงวัยนั่นเองนะคะ จะเป็นในช่วงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าวัยชรานั่นเองนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยผิวหนังนะคะจะเริ่มแห้งแล้วก็แตกลายเหี่ยวย่นนะคะ ร่างกายก็จะหยุดการเจริญเติบโตไปแล้วนะคะ สมองก็เริ่มเสื่อมนะคะ กล้ามเนื้อก็เริ่มลีบลงนะคะ กระดูกก็เปราะนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่านักเรียนนะคะ ไม่อยากที่จะอายุมากขึ้นและต้องกินยาเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยเนี่ย ก็ให้นักเรียนเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ไม่ใช่ให้เริ่มต้นทานยานะคะ แต่เป็นการเริ่มต้นดูแลตัวเองนะคะ ด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ ต่อไปก็เป็นวิธีการติดตามการเจริญเติบโตของตัวเองนะคะ เราสามารถทำได้โดยการชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดส่วนสูงของเรานะคะ แล้วก็จดบันทึก รวมไปถึงการสำรวจแล้วก็จดบันทึกการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย แล้วก็นำมาเปรียบเทียบกันนะคะ หรือเราอาจจะสังเกตนะคะ หรือสอบถามเพื่อนในวัยเดียวกันของเราก็ได้นะคะ เพื่อที่จะมาเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของตนเองกับเพื่อนนะคะ และนะคะสิ่งสำคัญเลยนะคะ นักเรียนควรที่จะเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ มีนักเรียนคนใดนะคะ ไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้วบ้างเอ่ยนะคะ นักเรียนควรจะไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ อย่างน้อยปีละ 1-2 ครั้งนะคะ เพื่อตรวจนะคะ ร่างกายของตนเองตั้งแต่ภายในถึงภายนอกนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ มีสิ่งผิดปกติยังไงบ้างนะคะ เพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ